มาอีกแล้ววันนี้ได้กี่เครื่องแล้วครับเนี่ย ทีมงานมาจากสมุทรสาครครับ ใช่ไหมสมุทรสาครเอาไปใส่รถอะไรครับเนี่ย เอาไปใส่เทรลเลอร์
เมื่อกี้เจโมเหยียด
อันนี้ของ HK ดับเพลิงนะเนี่ย โอ้เลี่ยมกิฟเลยดับเพลิง
แต่ตอนเนี้ยจะดับแล้วจะโดนตัดแล้ว
เดี๋ยวมารอฟังเสียงกัน ทุกวันเนี้ยรถตีดินเขาใช้10สูบเลยเหรอ
ใช่ครับ
มีแล้วใช่ไหม
มีนะครับ
10 สูบเครื่องอะไรนะ
ไอ้10 PE ครับ
10 PE
ของอีสุ
ของ Isuzu ที่มากับจีก้านะ
ใช่ครับ
10 PE 10 สูบ มันไม่หนักเหรอ
มันก็น้ำหนักก็มีอยู่แล้วครับแต่ว่าใส่แล้วมันจบไง
เพิ่มแท็กไหมให้กว้างขึ้นไหม
ก็50ข้อครับ
50ไม่ความกว้างนี่เพิ่มขึ้นไหม
ก็80เท่าไหร่นะพี่85เนาะ
80
กว้างบางอินทิเบตประมาณ7
โอ้โหหางนี่3
เซน
เมตร
หางครับ
เป็นเสื้อเผาฮีโน่ มีเฟืองอะไรใช้เฟืองอะไร
เกียร์ เฟืองมันจะเป็นเฟืองรอบเร็ว
เราไม่ลองใช้ไอตัวเฟืองท้าย8น็อตดู
มันเราไอตัวนั้นเราไปทำแล้วเราต้องไปลองอีกไงเราต้องไปไล่รอบไง
ต้องไปไล่รอบ
แต่ตัวเนี้ยปุ๊บเขาทำกันมาเรียบร้อยแล้วเราก็เหมือนกับไป
มีปัญหาเรื่องดอกจอกไหม
ไม่มีนะ
ไม่กินดอกจอกไม่กินอะไร
ถ้าลูกปืนไม่แตกหรือว่าน้ำมันไม่แห้งนะเรื่องดอกจอกก็ไม่
ไม่มีปัญหา
ครับ
10 สูบเลยนะ
ใช่ครับ
เกียร์อะไรใช้เกียร์เดิม
เกียร์ของไอ้นี่ของไอ้โซเฟีย6เกียร์
10อะไรนะ10 PE
10 PE ครับ
เป็นปั๊มสาย
ใช่ครับ
กี่แรงเนี่ย
มันอยู่ประมาณ36ครับ306
อ๋อมันนิดเดียวเองนี่ เครื่องพวกนี้เขาเรียกว่าแรงบิดสูงในรอบต่ำแรง torque สูงในรอบต่ำก็คือรอบแค่1,100มันจะทำงานได้
ใช่ มันจะไปของมัน
ประหยัดน้ำมันเหมือนเดินเบาเลย
ใช่ ใช่ครับ
แต่มันก็ไปทำงานทั้งวัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นเครื่องเล็กๆก็เร่ง
โอ้โหเร่ง
สุดขี้หูไหลอ่ะคนขับนี่ฟังกันไม่รู้เรื่อง
ครับจะเด็ดเปี้ยเลย
อันนี้เปิดเพลงสบายๆเลยใช่ไหม
มันจะไปออกของมันดุบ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 
ค่อยเสียสองทาง
สองทางครับ
มีติดลมไหม
มันก็มีบ้างครับเพราะว่านาตอนเนี้ยมันบางที่มันเป็นหลุมไง
อ๋อขับไป ติดลม
ใช่มันจะเป็นหลุมเต่าอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้จะไปใส่เทรลเลอร์
นี่ก็น่าจะใส่
เครื่องดับเพลิงเดี๋ยวมาดูกันเครื่องดับเพลิงโอ้ได้แต่เครื่องดีๆจัดไปครับจัดไปทีมงานมาจากสมุทรสงครามครับ
ของเรา เดี๋ยว ถ้ามีคลิปเดี๋ยวจะส่งให้ดู
อู้แต่เครื่องนี้ทำไมมันสวยแท้
ใช่จะเอาไปถอดเหรอ
ถ้าสวยแบบนี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วพี่
เอาไปถอดเลยนะไม่ว่าง
โอ้โหนี่มันก็เหมือนป้ายแดงเลย
ไม่ ขับดินะเดี๋ยวตั้งปั๊มอยู่ขับเลยนะแม็กวิ่งไปเกี่ยวให้แป๊บนึง
สวยมากเลยทีมงานมากันเยอะครับมากันถ้าเสียต่อไม่ให้วันนี้โดนหิ้วแน่ โดนอุ้มไปปรับทัศนคติแน่ ต้องให้แล้วแหละวันเนี้ย เดี๋ยวฟังเสียงครับรอฟังเสียงพร้อมกัน โอ้เทอร์โบเหมือนไม่ได้ใช้เลยดูดิ
เหมือนคลิปดับเพลิง
แต่รถดับเพลิงใช้น้อย
รถข้าราชการนอก
อย่าว่าจะดับเพลิงเลยรถน้ำก็แทบไม่ได้ใช้อ่ะ
ของเราหรือเปล่า ของบ้านเราหรือเปล่า
ถ้าบ้านเราผมก็เอาถ้ามันใหม่ขนาดเนี้ย
ฮะ ผมก็เอา
ใหม่ขนาดนี้ผมก็เอา
ขอให้เป็นบ้านเราเอาอย่างเงี้ย
ผมว่าเต็มที่เลยไม่เกิน 60,000 โลเนี่ยสภาพเนี้ย ถึงหรือเปล่าไม่ถึงหรอก
30,000 กว่าโล
ดูจากท่อไอเสียดิน็อตท่อไอเสียดูดิ ยังไม่ไหม้เลยอ่ะ
คลิป
ยังกริบอยู่เลยดูดิ ดูไม่ยากหรอกถ้ารถใช้งานเยอะไอเนี้ยไม่มีสีขาวแน่ น็อตพวกเนี้ยไม่มีแน่ไหม้ไปหมดแล้ว กริบเลย เสียต่อให้ราคาไว้เท่าไหร่ไม่รู้เครื่องตัวนี้
สีไม่หลุดเลยอ่ะ
เท่าไหร่
วินนะ
ไม่เสียต่อให้ราคาไว้เท่าไหร่ตัวนี้
ไม่รู้เหมือนกันหรอก
มาแล้วมาแล้ว V8 V8 410 แรงหรือเปล่าตัวนี้ ถึงไหม
ตัวนี้น่าจะเป็น550
550เลยเหรอ
แต่ยังเก็บดีอ่ะ
นี่ อันนี้มันจะ เอาไปใช้แล้วมันเปลืองน้ำมันใช่ไหม
เรื่องครับ
V10 กับ V8 เนี่ยมันต่างกันแค่ประมาณ20 เซน
ความยาวต่างกัน
แค่ลูกสูบเดียวแค่ปอกสูบเดียว
อันนี้มันใหญ่อะแต่ว่า 10มันจะเล็กลงมา
ไม่เอาเลย
10จะเล็กลงมา
เล็กกว่า
อ๋อ10 สูบนี่ลูกสูบจะเล็กกว่า
ใช่ครับจะเล็ก
เอากำลังลูกสูบเอาว่าเยอะไว้เข้าสู้เขาไว้
ใช่ เพราะว่าคน10คนคน8คนจะสู้คน10ได้ไงใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยแต่คน8 คนตัวใหญ่มันก็ไม่แน่นะ
มันเท่ากันไง
ไอ้10 สูบ36 8 สูบเมื่อกี้400 กว่าเอาไม่ถึง500ก็400 กว่าแล้ว
แต่เป็น3 ตี550ที่ว่าเคยดู
อ่ะมาลองฟังเสียงกันครับ กับเครื่องดับเพลิงตัวนี้ใหม่จริงๆจะใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับดู
น่าสวยนะ
ถ้าเป็น สาวๆก็น่าจะอยู่มัธยม 2-3 ครับ
ต่ำไปว่า
เนี่ย
ชอบเหมือนกันเลย
โอ้โห
นี่เครื่องยังไม่ติด
จัดสุดจัด สาวนักเรียนผมสั้นกระโปรงเหียน นี่ครับโอ้โห สวยกิ๊บเลย ตอนนี้กำลังเทสครับไล่ระบบน้ำมันก่อน ไม่มีผิดหวังหรอก ไม่ผิดหวังหรอก ถ้าเครื่องขนาดนี้
เครื่องนี่รื้อซ่อมมั้งไหมพี่ฮะรื้อเป็นอะไรหมด
ถ้าเครื่องเก่าก็
ไม่มีซ่อมหรอกร้านนี้
ฮะ
ไม่มีซ่อม
น่าจะขายอะไรได้เยอะกว่านะ
เขาขายอะไร
ไม่มีซ่อม
ซ่อมไม่คุ้มหรอกซ่อมไม่คุ้มหรอก
ข่าวดีข่าวร้ายพี่
มันจะรอบนี้แพงขึ้น
เออ
ไม่แต่ว่า
เหงื่อซก
เดี๋ยวเราถอดอุปกรณ์อยู่ใช่ไหม จะมีถอดจาก
โอ้ดูใบพัดลมสิ
ต้องไปอุดอยู่แล้วนะ
สีผมจะขอเป็นของเก่า
เพราะมันเป็นแอร์ร้อน
อยากตกปลา
มัน ต้องไปอุด
อาจจะใช้
ฮะได้เหรอ
อาจจะขึ้นหัว
เอาเหรอ
เออสายพงสายพานยังใหม่กิ๊บอยู่เลย แล้วฟังเสียงกันเครื่องใหม่ขนาดนี้เสียงจะเป็นยังไงมาฟังกัน
13 13ก็เลยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเราไปดูผมไปลูกค้า จะได้
อ้าวเอามายัดในรูอีกแล้ว
ปั๊มลมเราเอาไหม
ใช่ไหม ใช่ก็มี
มันแยกอยู่ขนาด
ดี
เติมน้ำเข้าไป แยกเข้าไป ตอนนี้ยังไม่แปลงตูดปั๊มเนาะ
ยังครับ
ยังเป็นตูดปั๊มไฟฟ้าอยู่
เดี๋ยวแปลงเอาแบบแรงๆเลย เอาวิ่งยังไงไม่รู้
โอ้ ใหม่ขนาดนี้แรงอยู่แล้วแหละเดิมๆก็แรงนี่ดูเนี่ยความใหม่
เราบรรทุกดีวิ่งดี
ไม่เคยเปิดซิงเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ผมจะเหลือแค่อะไร
ยังแบบ
ก็ตามราคานั้น
เนียบๆเลยอ่ะ
แต่ผมถามว่าผมเหลืออะไรผมไม่มีกำไรหรอกแต่ผมได้
เห็นเครื่องสวยๆนี่มัน
ต้องรับผิดชอบ
ก็ดูแลให้
ไม่อยากไปไหนเลยชอบ
ไอ้เหี้ยนะคือข้อเสียนี่แหละ
เนี่ยแหละคือข้อเสียแต่ก็ไม่เป็นไรเราลูกค้าประจำก็ตามนั้นพี่ก็รอแต่ตัวเครื่องเท่าที่ไปดูเดิมดีอยู่ เนี่ย
ไปดูตัวได้ไหมเนี่ย
มันก็จะรู้ ดูจากโครงสร้างนี้ไม่ได้ถ้าดูจะต้องเจอเนี่ยมันจะต่าง
อะไร V10 เหรอ
ใช่ครับมี
ไหนดูเขาดูหน่อย V10 มันเป็นยังไง
เนี่ย10 สูบ แต่เจ้าเนี้ย
มันใหญ่แท้
ถ้ายกมาแล้วคือผมต้องเอาผมปฏิเสธไม่ได้
แล้วถ้าเกิดลองไม่ดี
ถ้าเสียงไม่ดีผมเจ๊งนะ แต่ถ้าเสียงดีเราต้องช่วยกันอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะเพราะใจจริงพวกนี้ถ้าไม่ใช่ผมเองผมไม่อยาก
ตอนนี้กำลังรอระบบสายไฟครับ
แต่ว่า ตัวเนี้ยดันลูกค้าเราคือ
แต่ว่า
ดี
ก็ไม่มี
สวยเลย
ไอ้คอยเสียงเนี่ยไม่ฟัง
ดูแล้วสวยเลย
เดียวอ่ะ
จิ๊บเลยสภาพดีเลย ที่เครื่องญี่ปุ่น
ปิดเดียว
ล้างมาใส่โต๊ะแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ล้าง
อ่ะ
ผมเป็นคนขายญี่ปุ่นให้ผมไปล้าง ถ้าผมทำคือต้องเอาแต่ถ้าลูกค้าไทยราคาก็ลงให้
ไอ้คนนี้จะเป็นไอ้ CBD
ขนาดผมเป็นคน
เดียวตรงเนี้ย
ใช่ แต่ถามว่าสวยไหม
เติมน้ำเรียบร้อย
มาจากหลังคา
น้ำมันเครื่องเติมเรียบร้อย
มันเครื่อง ไม่เคยติด
<laughs> ยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่เคยติด
เกือบไปแล้ว
ไม่เคยติดเลยเนี่ย
เกือบไปแล้ว
ยิ่งล้างนอนนะ
เกือบไปแล้วน้ำมันเครื่องยังไม่เติม
ออกด้วยใช่ไหม ที่จะไป
เพราะว่าปกติ มาจากเมืองนอกเขาไม่ให้มีน้ำมันเครื่องในเครื่องกันมันหกในเรือถ้าเกิด
ครับ
พื้นที่ในเรือเนี่ยมีน้ำมันเครื่องปุ๊บเขาจะปรับหนักเลยนะหนักเลยอ่ะ
โอเคตรงอ่ะสวย
เขาก็เลยต้องเอาน้ำมันเครื่องออกครับ
เอาไง
แล้วก็เอามานี่ครับเอามาเครื่อง
ตามเลยบอกเลยถ้าสวยสบายใจ
น้ำมันเครื่องใหม่นี่แหละแต่ว่าวนสตาร์ทคันนั้นคันนี้คันโน้นไปก็นี่ครับ
มันจะดำ
พอเติมเสร็จแล้วปุ๊บพอขายเครื่องให้ลูกค้าก็ต้องเอากลับคืนนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องออก
มาอยู่ในโกดังเขา
เอาไว้รอใส่เครื่องใหม่ไปอีก
ไปเลยยกไปเลยนี่นั่น แต่คุยเรื่องราคาก่อน ให้ลูกค้าจบกันแล้วไปจบ เพราะผมก็ไม่ได้เอาอะไร
ไอ้ดูตัวอื่นที่พี่เขามีที่เราอยู่
ไม่ผิดหวังจริงๆครับเครื่องมีให้เลือกเยอะมากครับ
แต่ถามว่าตัวนี้สวยไหม สวยมาก แต่สวยไหมถ้าเทียบในสภาพของ 10 PD ตัวนี้สวยมาก แต่ผมคุยกับเขาแล้วว่าถ้าเขาติดไม่ผ่าน ผมไม่เอา อยากมาลอง
โอเค
แต่ถ้ายกมาผมติดผ่านผมแน่นอนว่าซื้ออยู่แล้ว แต่ในหมวดกลุ่มนี้ผมถามนะมีแค่ร้านเดียว
ฟังเสียงกัน
ใช่ครับ
อันนี้ปิดก่อนไหมไอ้สายนี้
โกดัง ใช่ เพราะว่าตอนนี้ดูไบมัน
นี่ลมครับ ทางเดินลม ต้องแกะก่อนครับลม
เอาแบบไหนดีจะเล่นเป็น 10 PD PE ไหม
ปั๊มลม
หรือว่าจะเล่นเป็น ถ้าเป็น V8 ที่เขาเล่นกันก็จะมีพวก S17 แล้วก็ S21 แล้วแต่พี่ชอบปอกแห้ง ถ้าปอกแห้งก็ต้องเป็น S28 S27 S20 พวกนั้นแหละแต่อยู่กับลุงผมเขายกมาเขาไม่
นะ
อ่ะลอง
ระวังนะครับน้ำมันกันเลยนะครับ
เราก็ดูไปเครื่องที่เราเห็นก่อน ไหนเนี่ยขอโทษนะ
ครับผม
น้ำมันเข้าที่แล้ว น้ำมันผ่านเรา
สวยกิ๊บเสียงดี ควันไม่มี ก็
น้ำไหลที่หมด
น้ำไม่ดัน
มันเบาไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน
แล้วแค่นี้ไอ้มัน
ใช่ครับเบาไม่ได้เข้าใจอยู่นะโอ้ไอ้ล็อกอยู่เลย ในเครื่องเงียบอยู่แล้ว แต่มันเบาสุดไม่ได้เบาสุดมันจะดับ ต้องเปลี่ยนสูตรในก่อนมันจะเป็นได้ แต่ฟัง
โอเคครับ
รู้เรื่องอะไร ไม่มีไอไม่มีอะไร
ชอบอยู่ผมก็ชอบอยู่ ใหม่ดีเสียงดี
ลมอะไร
ได้หม้อน้ำทองแดงด้วยนะ
โคตรนิ่มเลย
อินเตอร์สวยกิ๊บเลย
นุ่มเลยอ่ะ
อินเตอร์เหมือนของใหม่เลย
ครับพอทำงาน พอ